เดินทางต่อด้วยกันช่วงนี้คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้นะคะอยู่กับอาจารย์สมศักดิ์ อัจจิกุลนายทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะอาจารย์สมศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนิกาครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังประจำสัปดาห์นี้ทุกๆท่านนะครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้อีกหนึ่งหัวข้อนะคะที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะอาจารย์เรื่องของฉ้อโกงนะคะ
ครับ ครับคือวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งก็ว่าเรื่องฉ้อโกงเนี่ยนะก็คือตั้งใจตั้งใจจะพูดมันนานแล้ว
ค่ะ
แต่บางทีบางครั้งบางคราวเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ทันสถานการณ์พอสมควร
ค่ะอาจารย์
นะครับ ประการที่หนึ่งแต่วันนี้เนี่ยก็คือเรื่องฉ้อโกงเนี่ยผมผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยในช่วงนี้คงได้ฟังได้ยินเอ่อได้เห็นมามาเยอะแล้วว่าคำว่าฉ้อโกงมันมีอะไรอย่างไรบ้างแต่วันนี้
ค่ะ หลายคดีเลยนะอาจารย์ช่วงนี้นะคะ
ครับ แต่วันนี้ที่จะมาพูดช่วงท้ายนิดๆก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อการที่เราเองเนี่ยเราเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการที่จะถูกการฉ้อโกง
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
ว่า เช่นอันไหนบ้างที่ต้องต้องระมัดระวังไว้เพราะอย่างนี้ครับผมเชื่อได้เลยว่าบางท่านเนี่ย เขาเรียกว่าฐานะทางการเงินการทองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยบางครั้งบางคราว เราอาจจะถูกฉ้อโกงไปและทำให้เราเนี่ยต้องเขาเรียกอะไรนะต้อง
ค่ะ
ต้องเสียหายอย่างรุนแรงนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกว่าจะได้เงินคืนมาอะไรคืนมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยต้องเขาระหว่างเนี้ยต้องเจ็บปวดหรือว่าต้องเหนื่อยหน่ายหรือว่าต้องท้อแท้กับอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เรื่องฉ้อโกงอย่างที่ว่าเนี่ยนะอย่างที่เคยเคย คุยไว้หลายๆครั้ง ก็อยากจะบอกแล้วครับว่าคือฉ้อโกงเนี่ยกฎหมายบอกเลยนะครับว่าเอาเอาเอากฎหมายนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาคุยในเรื่องของตรง
ค่ะ
ตรงจุดที่ว่าข้อพึงระมัดระวังนะฮะ
ได้ค่ะอาจารย์
ว่าในกรณีนี้เป็นยังไงคือฉ้อโกงเนี่ยกฎหมายบอกเลยว่าหนึ่งต้องโดยทุจริต ก็คือพวกนี้เขาต้องมีเขาต้องมีความคิดความอ่านหรือวิธีอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
คิดจะโกงเราก่อนอ่ะพูดตรงๆอ่ะ คิดจะโกงเราก่อนหรือจะคิดจะโกงเราด้วยวิธีการอย่างไงเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากัน ดังนั้นก็ฝากนิดนึงว่ากฎหมายเรื่องฉ้อโกงเนี่ยฉ้อโกงเนี่ยมันมีอยู่หนึ่งนะฮะก็คือฉ้อโกงโดยทั่วไป
ค่ะ
นะครับสองฉ้อโกงประชาชนนะครับ สามกรณีฉ้อโกงตรงเนี้ยเราไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้เห็นบ่อยคือ โกงเกี่ยวกับเรื่องของค่าอาหารและก็เครื่องดื่มหรือฉ้อโกงในการเข้าพัก
อ๋อ
ที่โรงแรม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยจะจะอ่าจะน้อยมากแต่ว่ามีไหมก็มีเกิดขึ้นนะฮะซึ่งผมก็เรียนนิดหนึ่งครับว่าเรื่องของกรณีการฉ้อโกงค่าอาหาร ฉ้อโกงเครื่องดื่มหรือกรณีเข้าพักโรงแรมเนี่ยผมเองคุณอนิกาและก็ท่านผู้ฟังครับเคยมีประสบการณ์ตรงนี้นะไม่ได้ไม่ได้ผมฉ้อโกง
ค่ะ โอ้อาจารย์ก็โดนเหรอคะ
ไม่ได้ฉ้อโกงเองนะ
ค่ะ
พรรคพวกชวนไปทานข้าว
อาค่ะอาจารย์
ไอเราไอเราก็ไปด้วยอ้าวไปก็ไปพรรคพวกอีกเพื่อนของเพื่อนชวนไปทานข้าวก็ไปด้วย
ค่ะ
เสร็จแล้วพอไปเสร็จ คุณนนิกาครับท่านผู้ฟังเชื่อไหม
ค่ะ
เขาหายตัวหมด เขาหายตัวหมดเอ้าเหลือผมกับเพื่อนนั่งอยู่เอ้าเฮ้ยเขามาเก็บบิลอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยเป็นปัญหาขึ้นมานะ
อ๋อ
อ่าอันนี้อันนี้ก็ฝากเรียนทุกท่านแต่ว่าแต่ว่า มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคืออย่างนี้
ค่ะ
หนึ่ง ในระยะหลังเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่ผมพูดเนี่ยคือมันหลายนานไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ช่วงขนาดเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าเขาเรียกอะไร
ค่ะ
เอ ที เอ็ม หรืออะไรต่างๆก็หากันยากหน่อย
ค่ะอาจารย์
นะฮะ ตอนนั้นก็เลยดีว่าพอดีบางบางบังเอิญก็เจ้าของร้านก็ พอรู้จักกันก็เลยคุยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเงินมาเคลียร์ทั้งหมดให้
อื มค่ะ
นะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะโดนข้อหาถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยอาจจะโดนข้อหาว่าอ้าวสมรู้ร่วมคิดในการที่จะเอ่อฉ้อโกงค่าอาหารหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะกินแล้วไม่จ่ายแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับกินไม่จ่ายกินไม่
อ๋อ
กินก็คือตั้งใจเข้าไป
ค่ะ
เข้าไปเขาเรียกอะไรนะฉ้อโกงค่าอาหารเขา
อา
แต่ แต่ถ้ากรณีที่สมมุติว่าไปแล้วไปสั่งกินกินไม่มีเจตนาที่จะฉ้อโกงค่าอาหารหรือเครื่องดื่มแต่ว่าเงินไม่พอนี่ก็อีกประการหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอาเงินไม่พอ
นะเพราะว่าเราไม่ใช่เพราะบางทีก็
หรืออาจจะโดนเทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
โดนบางครั้งบางคราวเราไปนี่นะโอ้โห เขาเรียกอะไรนะบางครั้งเพื่อนฝูงเพื่อนอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ประการที่หนึ่งประการที่สองบางครั้งบางคราวคุณอนิกาหรือท่านผู้ฟังก็บางทีบางครั้งเนี่ยผมเองเนี่ยนะเราไปเนี่ยนะเราคิดว่าเงินในกระเป๋าเราเพียงพอ
ค่ะ
นะฮะแต่พอดีเอ้า
ค่าอาหาร
พอทานทานเงินกระเป๋าไม่เพียงพอ
ค่าอาหารคิดคิดไม่ถึงว่าจะ ราคาประมาณนี้ด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับไม่ไม่คิดไม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ดีอย่างเดี๋ยวนี้ถ้าใครมีแอปของอ่าเขาเรียกว่าอ่าแบงก์ของมือถือ
ค่ะ
banking อ่ะ
ค่ะ
นะฮะอ่าอย่างนี้ก็
อินเทอร์เน็ตแบงกิงค่ะ
อ่า ก็สามารถที่จะสแกนได้อะไรได้นะครับ
อาค่ะอาจารย์
มันก็ดีขึ้นแต่ว่าผมก็เลยถึงบอกว่า กรณีฉ้อโกงค่าอาหารกับเครื่องดื่มเนี่ยผมเองตั้งแต่เป็นทนายมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลมากนะ
อืมค่ะ
ไม่เคยเจอกันแต่ว่าหนึ่ง ฉ้อโกงทั่วไปมีไหมก็คือผู้ใดปกปิดข้อปกปิดนะข้อความจริงควรแจ้งให้ทราบ กับกรณีที่เขาเรียกว่าปกปิด ข้อความอันเป็นเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้ก็ก็เจอบ่อยในเรื่องของฉ้อโกงแต่ว่าฉ้อโกงเหล่านี้ต้องมีเจตนาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนนะครับซึ่งเรื่องเรื่องเหล่านี้ก็เกิดขึ้นบ่อย
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ต่อไปคือฉ้อโกงประชาชนเช่นโฆษณาไว้ว่าเนี่ยผมลงโฆษณาในรายการ วิทยุหรือสื่อสารอะไรก็แต่ว่าต่อไปใครมาลงทุนกับผมจะได้เงินขนาดนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วธุรกิจไม่มี
ค่ะ อา
หรือเป็นธุรกิจที่เขาเรียกอะไรนะอ่ามันมันไม่สมไม่สมประโยชน์กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อมาคือฉ้อโกงในกรณีเรื่องของค่าแรง ค่าแรงเช่นผมบอกว่าเอาล่ะผมจะให้ทุกคนมาทำงานหรือทำกิจการหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะอาจารย์
ผมจะให้ค่าแรงค่าอะไรก็แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมีเจตนาคือให้เขามาทำทำทำและไม่ให้ค่าแรงเขาหรือ
อืม
หรือสอง ให้ค่าแรงในราคาที่ต่ำลง
ค่ะ
ต่ำกว่าความเป็นจริงต่ำกว่าที่ ของกฎหมายแรงงานกำหนดไว้หรือตามที่
ไปกดราคาเขา
กฎราคาเขาซึ่งเหล่านี้เนี่ยกฎหมายแรงงานในเรื่องของการฉ้อโกงเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเป็นเป็นความผิดทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าจะเข้าความผิดฐานใดอะไรยังไงก็ว่ากันไป
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มันมี ในเรื่องอีกกฎหมายอีกตัวหนึ่งที่เราเคยได้ยินบ่อยๆช่วงนี้ก็คือเรื่องของการฉ้อโกงอันเป็นปกติธุระ
ค่ะ อืม
นะมันก็มีอีกถ้าเป็นข้อกรณีฉ้อโกงอันเป็นปกติธุระเนี่ยก็ไปเข้าประเด็นของมูลฐานการฟอกเงิน
ค่ะ
นะฮะซึ่งกฎหมายเหล่านี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่ากรณีนี้มีกฎหมายเหล่านี้ออกมาเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการที่จะ
อืม ค่ะ
กำราบหรือกำจัดหรือผู้ที่กระทำการในเรื่องของการฉ้อโกงต่างไว้นะครับ
อืม
นะดังนั้นที่ขออนุญาตเกริ่นนำว่าฉ้อโกงมันมีมีเอ่อเขาเรียกว่าชนิดแต่ละชนิดของของกฎหมายเนี่ยของการฉ้อโกงมีอะไรบ้างก็อย่างที่กราบเรียนเป็นการเบื้องต้นว่าหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องของการฉ้อโกงต้องมีโดยทุจริตมาก่อนแล้วก็ปกปิดข้อความจริงหรือข้อความมันเป็นเท็จ ไม่ให้ไม่ให้คนอื่นเขารู้ฉ้อโกงในเรื่องของค่าแรงฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ อืม
ฉ้อโกงในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นผมฝากทุกๆท่านนะครับ กรณีที่ การที่เราจะถูกฉ้อโกงนี่คุณอนิกากับ
ค่ะ
กับผมเนี่ยสมมติเราเนี่ยผมจัดรายการกับท่านมานี่เป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว
ค่ะอาจารย์
จู่ๆเนี่ยอ่ะ คุณอนิกาครับโอ้โหผมเนี่ยเดือดร้อนเงินมากเลย คุณอนิกาผมจะเอาขอยืมเงินคุณสักสองแสนสามแสนเนี่ย
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ผมเดี๋ยวเอาโฉนดที่ดินไปวางคุณได้ไหม
ค่ะ
เห็นไหม ประการที่หนึ่งการฉ้อโกงเนี่ยส่วนมากจะเกิดจากคนที่อะไรครับ คนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ค่ะอาจารย์
สองคนที่เรารู้จักกัน
อืม ค่ะ
นะอย่างเช่นคุณอนิกาผมเนี่ยผมบอกคุณอนิกานะผมขอยืมสักสามแสนเดี๋ยวผมเอาโฉนดที่ดินไป ให้ให้คุณนิกาถือไว้เป็นโฉนดตัวจริงเลย
ค่ะ อา
คุณอนิกาคิดว่าอ้าวคุณน้องศักดิ์ก็รู้จักกันมานานแล้ว
ค่ะ
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะ
ไว้ใจกัน อย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับไว้ใจกันถ้าไม่ไว้ใจนี่คุณอนิกาสมมติว่าไม่รู้ใครอยู่ๆมาหาคุณอนิกาหรือมาหาคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์ครับ
ค่ะ
แน่ผม รักคุณมากผมชอบคุณมากผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
ถามว่าผมจะให้เขากู้เงินไหม
ค่ะ
สองผมจะให้เขาเอาหลักทรัพย์อะไรมาค้ำผมไหมผมก็ผมก็ไม่ไม่ไม่เอาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เหตุผลเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกัน ใช่ค่ะ
ไม่รู้จักกันไม่ไม่รู้คุณเป็นใครอะไรต่างๆดังนั้นประการที่หนึ่งก็คือฝากว่าเวลาเนี่ย
ค่ะ
เวลาเนี่ยเราจะเอ่อให้ให้คนอื่นกู้ยืมเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คิดว่าหนึ่งนะฮะถ้าเขาเอาโฉนดมาให้เรายึดถือไว้
ค่ะ
และเราเขียนในสัญญากู้ก็จริงเช่นข้าพเจ้านายกอไก่ขอกู้ยืมเงินจากคุณสมศักดิ์ อจจิกุลเป็นเงินจำนวน สามแสน บาท และขอนำต้นฉบับโฉนดที่ดินเลขที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้มาวางไว้กับผมเพื่อเป็นหลักประกัน
ค่ะ
คุณอนิกาครับ ดีไม่ดีพอเราถือไว้เราถือ โฉนดไว้นะตัวจริงไว้เราก็สบายใจละ คิดว่ายังไงยังไงนายกอไก่เนี่ยมันไม่โกงเราแน่ไม่หนีเราแน่ไม่เบี้ยเราแน่
ค่ะ อ่า มีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน มีโฉนดมาค้ำประกันไว้ อย่างงี้
ใช่ตัวจริงด้วยนะ
ค่ะ
แต่พอเอาเข้าจริงๆ กลยุทธ์ของเขาทำยังไงรู้ไหมครับ
ทำไงคะ
ไปแจ้งโฉนดหาย
อ๋อ แล้วก็ทำโฉนดใหม่
ไปไปขอใบแทนใหม่ว่าโฉนดตัวจริงนะไม่รู้หายไปไหนเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเห็นไหม ผมถึงบอกว่าเวลาเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่เราจะปล่อยเงินกู้และโฉนดตรงนี้มาวางไว้เรา
ค่ะ
ณวันนี้นะลูกความผมหรือใครมาเนี่ยบอกว่าโอ้คุณศักดิ์ เชื่อใจเขาไว้ใจเขาหน้าเขาไม่ทำไม่โกงหรอกบอกถ้าจะทำอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณ
ค่ะ อืม
ถ้าเขาไม่โกงก็ดีไป
ค่ะ
นะอันที่หนึ่งนะ ถ้าเขาโกง ถ้าเขาโกงก็คือเขาไปแจ้งโฉนดหายแล้วก็ไปแจ้งความว่าโฉนดหายแล้วไปออกโฉนดใหม่
ค่ะ
แล้วเขาเอาโฉนดแปลงนั้นไปขายคนอื่นเขา
อืมค่ะ
คุณก็โทษทีนะไม่ได้อะไรเลย นะ
อืม
ทางออกผมผมก็เลยบอกเอาอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ ประการที่หนึ่งนะคุณไปจดจำนองไว้เลยดีกว่า
ค่ะ
ไปจดที่สำนักงานที่ดินเลยว่า เขายืมเงินเราไปสามแสนบาท และเขาขอนำโฉนดที่ดินแปลงนี้เนี่ยเพื่ออะไรครับ เพื่อมาเป็นการ จำนองไว้กับเราไว้นะฮะก็ไปจดจำนองไว้แต่พอครบจำนองแล้วหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่นี่นะเราไปไถ่ถอนในเรื่องของการจำนองได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับตรงนี้ก็ก็ก็ฝากเป็นประการที่หนึ่ง
ค่ะ
ประการที่สอง ปัจจุบันเนี่ยก็คือไปขายฝากก็ได้
ขายฝาก
ถ้าเป็นถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่บ้านที่อยู่อาศัยนะ
ค่ะ
กับที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมอย่างเนี้ย อ่ะอย่างนี้คุณไปทำการขายฝากได้แต่การขายฝากณวันนี้กฎหมายกำหนดว่านะครับกำหนดว่าจะต้องเป็นการกำหนดขายฝากขั้นต่ำนี่นะไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
อื
นะครับก็ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ถ้าคุณขายฝากหนึ่งปีแล้วก่อนครบหนึ่งปีคุณไปไถ่ถอนก่อนนะครับการถอนไถ่ถอนก่อนเพราะก็เป็นปัญหาว่า
ม
ดอกเบี้ยจะลดเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
สัดส่วนกันไปนะครับดังนั้นก็เลยถึงฝากประการว่าข้อพึงระวังระมัดระวังที่หนึ่งก็คือในกรณีที่เวลาเราเองจะถูกคนโกงคนโกงเนี่ยจะมาจากคนที่หนึ่งเขาไว้ใจเรา
อ๋อ ค่ะ
นะครับคนไว้ใจเราประการที่สองอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นะครับ กรณีนี้ก็คือกรณีที่เอาหลักทรัพย์ นะเอาหลักทรัพย์มาให้กับเราอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็หนึ่งแล้วก็ไปทำเรื่องของสัญญากู้ยืมเงินโดยใช้หลักทรัพย์ เหล่านี้มาวางประกันไว้นะครับ
อืมค่ะอาจารย์
แต่ในสุดท้ายอาจจะเป็นปัญหาคือเขาเองอาจจะต้องอะไรฮะ ไปแจ้งว่า ต้นฉบับโฉนดที่ดินหายไปอะไรหายไปเขาก็ไปออกโฉนดแทนแล้วก็ไปขายตรงนี้ก็เป็นปัญหาของเรานะครับประการที่สองประการที่สาม กรณีที่บอกว่าคุณอนิกาผมขอกู้ยืมเงินคุณนะเอางี้ละกัน
ค่ะ อืม
ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะให้คุณเลยร้อยละสิบ
ค่ะ
หรือ หรือกรณีมาลงทุนกับผมไหมเนี่ยตอนนี้ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรบ้านจัดสรรอะไรต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ถ้าคุณอนิกามาลงทุนกับผมสักล้านสองล้านเนี่ย
ค่ะ
ผมจะให้ค่าตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคุณอนิกาก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเดี๋ยวนี้การลงทุนเนี่ย เราไปฝากธนาคารหรือฝากอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดอกเบี้ยมันเงินเงินฝากนี่มันน้อย
อืม
อ่าเราก็เชื่อนะฮะ พอเราเชื่อปั๊บเนี่ยนะเราก็ไปลงทุนกับเขาพอลงทุนกับเขาปัญหาที่ตามมาคืออะไร
ค่ะ
คุณอนิกาครับร้อยละสิบห้านี่ผมว่าลำบากนะ
ค่ะ เนาะ
ลำบากมากเลยว่าจะให้ได้จริงหรือไม่จริงเนี่ยต้องต้องต้องให้เราวิเคราะห์ให้ดีก่อนเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
และและสุดท้ายที่ผมเจอบ่อยสุดตอนนี้คือ กรณีคุณอนิกาเห็นไหมครับ
ค่ะ
กรณีเราลงทุนเรื่องแชร์อะไรต่างๆนี่เห็นไหม
อ๋อ
ผมเนี่ยเจอบ่อยเลย
มีข่าวเยอะเลยค่ะอาจารย์
ข่าวเยอะมากๆเรื่องนี้เอาคุณลงทุนนะหนึ่งแสนบาทผมให้ดอกเบี้ยให้ผลตอบแทนไม่ใช่ดอกเบี้ยให้ผลตอบแทนร้อยละสิบโอ้โหเดินทุกเดือนได้เดือนละหมื่นหมื่นหมื่น
ค่ะ อ๋อค่ะ อยู่ไปอยู่ไปไม่ได้อาจารย์
อันนี้ผมก็เคยเจอ โอ้โหผม
ใช่ไหมคะ ที่ ที่เราเห็นข่าว
มัน เห็นข่าวว่าบางทีไปเอาเงินของคุณอนิกามา แล้วมาจ่ายผมเอาเงินของคนนู้นมาจ่ายคุณอนิกาหมุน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 
ค่ะ อาหมุ น ๆ ๆ ค่ะ
แต่พอแต่พอวงรอบมันหมุนไม่ทัน
ค่ะ
พอหมุนไม่ทันมันก็ต้องอะไรมันก็ต้อง โบกบินหนีไป
ใช
นะฮะ
่
ซึ่งซึ่งเหล่านี้เนี่ยผมเองเนี่ยเคยทำคดีให้กับหลายๆคน
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้จะเจอบ่อยก็คือแชร์นู่นแชร์นี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นะอันนี้อันนี้ก็เลยถึงบอกว่ากรณีเหล่านี้เนี่ยเวลามีใครมา ชักชวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็ฝากให้ทุกๆท่านจะเอ๊ะกันนิดหนึ่ง
ค่ะ อาเอ๊ะ
เอ๊ะว่ามันมันจะมันจะได้หรือไม่ได้
ค่ะ
นะฮะเพราะถ้าเราเอ๊ะปั๊บเนี่ยเราก็จะได้หนึ่งนะพูดตรงๆนะก็จะได้ปลอดภัยเงินก็อยู่กับเรา นะฮะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนประเด็นบางครั้งบางคราวเนี่ยการการที่เราจะให้คนอื่นกู้ยืมเงินเนี่ยเช่นคุณอนิกาผมขอยืมคุณเงินคุณหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
บางครั้งบางคราวผมก็บอกคนว่าถ้าคุณถ้าคุณไม่ไว้ใจเขาจริงหรือไม่เขาเรียกอะไรไม่สนิทเชื้อกันจริงหรือไม่เคยมีบุญคุณกันจริงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็แนะนำว่า อย่าดีกว่า
อย่าเลยดีกว่า ค่ะ
อย่าดีกว่าเช่นสมมติคุณอนิกาผมขอยืมสักแสนหนึ่งคุณอนิกาบอกว่าเอางี้กันผมสักเอาไปก่อนหมื่นแล้วกันนะที่เหลือไปหาเอาเก้าหมื่นแล้วกัน
ค่ะ อืม
ไอ้อย่างนี้เนี่ยเราพอทำใจได้ว่า
ไม่ได้มากนัก
ถ้าเสียก็เสีย
ใช่ไหมคะอืม
ใช่เสียก็เสียหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ
นะไม่อย่างนั้นคุณอนิกาผมก็เจอบ่อยนะเวลาผมเคยไปบรรยายเรื่องให้กับชาวบ้านฟังผมถามว่าหรือทุกๆท่านเชื่อไหมว่ามนุษย์เราเนี่ยล่องหนได้หายตัวได้
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนบอกไม่เชื่อหรอกมนุษย์หายตัวได้ผมบอกให้ผมยืมสักล้านสิ
อืม
เขาก็เอะใจเลยว่าอ๋อถ้ายืมสักล้านหนึ่งเนี่ยผมเองพอยืมเสร็จพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณอนิกา
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่มีหาเบอร์มือถือผมไม่เจอละ
หายไปเลย
ปิดเบอร์ปิดหายไปเลยนะครับดังนั้นก็เลยฝากทุกๆท่านนะครับว่าเรื่องของการฉ้อโกงเรื่องของการที่เราจะให้คนอื่นกู้ยืมเงินหรือกลโกงต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยจะมีอย่างที่ผมได้เรียนไปสักครู่นี้นะครับว่าดังนั้นดังนั้นนะฮะถ้าเราเองนะจะให้ใครยืมยืมเงินหรือจะไปลงทุนกับใครหรือจะทำยังไงอะไรธุรกิจอะไรก็แต่ที่บอกว่ามีผลตอบแทนสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือกรณีที่เราไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจต่างๆให้เอ๊ะไว้ก่อน
ค่ะ นะคะเอะไว้ก่อน
เอ๊ะไว้ก่อนและเพื่อเป็นการป้องกันไว้นะครับเฉพาะสัปดาห์นี้ก็เลยขออนุญาตพูดเป็นการเบื้องต้นเรื่องของการกลฉ้อโกงเรื่องของการฉ้อโกงและก็การที่เราจะให้คนอื่นกู้ยืมเงินต่างๆว่าป้องกันไว้ก่อนนะครับดีกว่าไปแก้ในภายหลังนะครับเป็นนี้นะครับนะฮะ
ฉ้อโกง ค่ะ นะคะ นะวันนี้ได้ความรู้กันแบบครบถ้วนเลยอาจารย์ค่ะ
ครับ
สุดท้ายอาจารย์จะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งไหมคะ ช่วงท้ายนี้ค่ะ
ก็คงคงไม่ฝากอะไรมากสภาพอากาศหรืออะไรต่างๆหรือสุขภาพไม่ต้องฝากวันนี้ขออนุญาตฝากกันเมื่อสักครู่นะครับนะว่ายังไงเงินทองช่วงนี้ก็หาลำบากก็หายากและช่วงนี้ก็ฝากเลยนะครับว่าเราเองก็ได้ข่าวเรื่องของคนหนึ่งถูกเลิกจ้างถูกว่างงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสิทธิตามกฎหมายมีอย่างไรนะครับท่านก็ใช้สิทธิตามกฎหมายได้นะครับถ้าไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ก็ไปปรึกษาที่สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยหรือไปที่ของรายการสวพเก้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อท่านจะได้รับความกระจ่างและก็ชัดเจนว่าสิทธิของท่านมีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะเป็นอย่างนี้นะครับท่านครับนะ
นะคะ ถ้าเกิดว่าถามมาเดี๋ยวสพเก้าหนึ่งก็จะเป็นสื่อกลางประสานงานต่อให้นะคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์คะ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ อาจารย์สมศักดิ์ อจจิกุล นายทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยคุณผู้ฟังค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะ ในวันและเวลาราชการที่สมาคมโดยตรงก็ได้ค่ะ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สอง สี่ แปด ห้า ถึง หก นะคะ หรือว่าจะรอติดตามกันในช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านในเวลาเดียวนี้ก็ได้นะคะ เวลาเดียวกันนี้นะ ที่เราจะได้ติดตามกันทั้งไลฟ์สดแล้วก็นะ ออนแอร์ออนไลน์กันด้วยนะคะ
เก้าหนึ่ง Trafficpro